หนึ่งมกราคมเป็นวันปีใหม่สากล สิบสาม เมษายนเป็นปีใหม่ของเรา ซึ่งถือว่าบนผืนแผ่นดินนี้เราเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เรียกวันนี้ว่าวันปีใหม่ของเราเพราะเรามีความเป็นเอกราชของตนเอง วันนี้สงกรานต์มักนึกถึงเรื่องน้ำอาตมานึกถึงเรื่องของไฟ เมื่อวันนี้มาถึงคนก็มักจะเขียนชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปลงในกระดาษและให้พระบังสกุลที่วัด ซึ่งการเขียนชื่อคนตายลงไปนั้นก็นับว่าดีเห็นหลายบ้านถ่ายเอกสารซึ่งนับว่าไม่ดีการได้มานั่งเขียนชื่อนึกถึงชื่อกันดีกว่าเพราะการนึกถึงชื่อกันก็ได้มาระลึกนึกถึงกันถ้าถ่ายเอกสารไว้ขั้นตอนการนึกก็จะหายไป ดังนั้นเมื่อเรานึกถึงใครลองสังเกตซิว่าบางครั้งเราไอเราจาม ก็มักจะมีคนทักว่าเอ๊ะใครเขานึกใครเขานึกถึงเราอยู่เนี่ยใครเขานึกถึงแกอยู่เนี่ย บางทีวิญญาณปู่ย่าตายายอยู่ที่ไหนยังไงอยู่ในภพภูมิที่พอจะรู้รับรู้กันได้เมื่อนึกถึงชื่อนามสกุลกันก็ไม่แน่อาจจะเป็นการกระตุ้นให้มารับส่วนบุญอนุโมทนาถ้าอยู่ในภพภูมิที่จะกินอาหารคือบุญของเราได้ วันนี้เมื่อเราคิดจะแผ่เมตตาให้กับใครก็ขอให้แผ่เมตตาให้ทั่วๆอย่าที่จะแผ่เมตตาแบบมีหมายเหตุขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทุกตัวทุกตนทุกคนจงเป็นสุขเถิดยกเว้นอีนางนั่น อย่าหมายเหตุนะท่านอย่าหมายเหตุว่าอีนางนั่นอีนางไหนแผ่ให้หมดทุกท่านท่านวันนี้สงกรานต์มาถึงแล้วเมื่อเราสรงน้ำพระ อย่านึกถึงพระสององค์ที่บ้านพระพ่อพระแม่ สรงน้ำให้ท่านมีความสุขความเจริญหมายถึงทำตัวเราให้เป็นคนเย็นๆให้พ่อเย็นอกเย็นใจ อย่าต้องไปปิดตาตอนตายกันว่าแม่นอนหลับเสียเถอะรดน้ำศพให้แม่ แล้วก็บอกแม่หลับเสียเถอะตอนเป็นๆไม่ได้หลับเลยลูกตอนเป็นๆไม่ได้หลับเลย ลูกทะเลาะกันพ่อแม่นอนตาไม่หลับตายแล้วจะมาให้แม่หลับอยากหลับตอนเป็นไม่ได้หลับ วันนี้อย่าลืมพระสององค์ที่บ้าน อาตมาภาพวันปีใหม่ปีนี้สงกรานต์ขอเราทุกท่านจงเป็นผู้ที่มีความช่ำเย็นมีความเย็นเหมือนน้ำน้ำอยู่ในภาชนะสี่เหลี่ยมก็ออกมาเหลี่ยมภาชนะสี ภาชนะกลมก็ออกมากลมน้ำอยู่ในภาชนะใดก็สามารถที่จะเป็นตามเหลี่ยมตามกลมได้หมดเราเมื่อเข้าสู่สถานการณ์ภาวะใดก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีก็พยายามปรับตัวให้เข้าใช้จ่ายแต่พอเหมาะพอสมวันนี้เป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีบางครั้งหลายคนจะมองว่าท่านอารมณ์เสียบ้างอะไรบ้างก็บริหารประเทศชาติค่อนข้างหนัก ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนคณะข้าราชการ และวิสาหกิจเอกชนทุกคนทุกท่านปีใหม่ปีนี้ของไทยขอเราทุกท่านมีความสุขความเจริญอายุวันโนสุขขังพลังเย็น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 ทุกทุกคนเทิน